สมาธิหลังต้องตรง 7 คะแนน 1/2 8 คะแนน 1/3 รู้เลยว่าเสียงใคร ฝาแฝดสุดหล่อ 1/4
ถวายเทียนจำนำพรรษาทุกปีเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับ ต่อไปเขาจะเป็นการ ถวาย
ไหว้พระรับศีลก่อน
ออกแบบว่า
มะยัง ภันเต
อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยะทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโต อะระหะโต อิมัง พันเต